และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมกำลังฝึกเล่นป่าอยู่ครับจนกระทั่งผมไปเจอตัวนี้ครับตัวที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วสะใจมากๆเก่งเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันคงไม่เก่งมากความเก่งเนี่ยอาจจะประมาณนี้แต่ความสะใจที่ผมให้ประมาณนี้เลยซึ่งตัวนั้นก็คือ Aulus นั่นเอง ตะลุงถือขวานตัวน้อยของเรานะครับคือผมอะไปเล่นในอีก ID หนึ่งมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตัวมันเล่นแล้วสะใจดีว่ะแต่ความเก่งนี่ผมก็ไม่รู้เก่งเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า Aulus เนี่ยความเก่งเนี่ยระดับไหน Tier S Tier A Tier B Tier C หรือว่า Tier F นะครับลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับนี่ผมต้องไปเล่นในโหมดธรรมดามา2เกมเพื่อที่จะเอา Aulus ลง rank ได้นะไม่งั้นผมเอาลง rank ไม่ได้นะครับระบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้ใครก็ตามที่แบบว่าไม่เคยเล่นเลยอ่ะห้ามเอาลง rank เราจะต้องอย่างน้อยไปฝึกก่อนสักเกม2เกมผมว่าชอบมากเพราะว่าตัวนี้มันแบบว่ามันหวดสะใจดีอะทุกคนมันหวดบาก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 แต่ถ้าเราโดนหลอยโดนระยะไกลเนี่ยเราสู้ไม่ได้แต่ถ้ายืนหวดกันหนึ่งหนึ่งนะใครก็ได้มาเหอะหวดได้ทุกตัว เอาละครับเริ่มเกมกันแล้วครับ Aulus ของผมครับ ผมก็จะอัพตีดูดเลือดมาก่อนเลยแล้วกัน skill 2ครับมันก็จะเป็นการแบบทุบไปข้างหน้านะแล้วก็ slow ศัตรูแล้วทำให้เราดูดเลือดได้แรงขึ้นนะครับส่วน skill 1เนี่ยก็จะทำให้เรา แบบล้าง CC แล้วทำให้เรารับ damage ด้านหน้าน้อยลงปะใช่ไหมตัวผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาเกม2เกมเนี่ยมันต้องใช้ไอเทมอยู่เหมือนกันนะ แต่พอมีไอเทมแล้วสะใจมาก ผมไม่รู้ต้องอัพอะไรนำผมอัพ2นำแล้วกัน โอเค ไปครับ ข้างล่างครับเหมือนจะมีเหลืองหรือเปล่า แล้วผมมาแล้วไง ผมมาแล้ว มันไม่อยู่แล้วมีอันฟ้าตรงนี้ผมทุบเข้าไป ผมบวกทุบ slow หวดหวดหวดเรียบร้อยได้1 kill ปึ๊บปึ๊บหวดหวดต่อหวดต่อหวดต่อไม่รอแล้วหวดหวดหวด นี่มันแบบสายบ้าพลัง ใครชอบแบบนัวๆบ้าพลังนี่ต้องตัวนี้เลยไปครับข้างบนครับข้างบนเหมือนจะมีเหลืองเหมือนจะมีเหลืองและผม เอ้ยโอ้โหแล้วโดนผลัก อยากได้หนูอยากได้เขาหนูอยากได้เขา โอ้โหแล้วไม่ได้คิวไม่เป็นไรให้เพื่อนได้ไป แล้วเพื่อนบวกกันอยู่ขอหัวหน่อยเฮ้ยมีการหัวหน่อยหัวหน่อยโอเคได้แล้วไปแล้วเฮ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ยแต่ผมเลือดไม่พอว่ะผมไปก่อนเลยโอ้ยโดน stun โดน stun ต้องหวดสวนแล้วสวน ตอนนี้ต้นเกมไงต้นเกมเรายังแบบดูดเลือดไม่แรงขนาดนั้นตอนท้ายนะครับเราจะดูดเลือดแรงมากเท่าที่ผมไปเล่นมาเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะเกิดหรือเปล่าตีครบ3ครั้งก็จะตีไวด้วยนะครับครับบวกครับบวกอันฟาครับทุบครับ slow ครับทุบดูดเลือดต่อครับดูดดูดดูดอันฟาแล้วยังไงอันฟาแล้วยังไง และเข้ามาแย่งปุ๊บแย่งไม่ได้แต่ว่าอุ้ยเขาไม่สู้เราเลยว่ะ เฮ้ยแต่ผมสู้นะผมสู้ผมมาเด2-1ผมก็เอามาเด2-1ผมสู้2-1ผมสู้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 อุ้ยอ๋อเรามีสเก็ตดาวเรามีโล่ เฮ้ยจะวิ่งแล้วเฮ้ยเขาฟิกหนี เอาแต่ผมเอาอะผมเอาอึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยดูเลือดพอดี <laughs> โอ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนโอ้โหดาบสะเก็ดดาวดีอย่างงี้นี่เองโลเด้งสู้ได้เฉย เนี่ยเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับเล่นตัวนี้ชิวๆเหมาะสำหรับพวกบ้าพลังแต่มันขาดตรงที่ว่ามันไม่มีแบบท่าอะไรที่แบบว่า ทำให้เราแบบ พุ่งไปข้างหน้าได้เลยอะแล้วยังไง ยังไงปรับเข้าให้ปึ๊บยังไง ปึ๊บเฮ้ยเอ้ยเอ้ย มา เอาเพื่อนเอาหูเพื่อนตายแต่ผมไหว ไหวปะล่ะไหวอยู่ เอามีคนจะหวดกับผมว่ะผมกดโล่ผมหวดผมสู้ผมยกใส่ปรับแล้วโอ้ยแล้ว3-1 3-1 3-1เหมือนจะไม่ไหวโอ้4-1 <laughs> ตายก็ได้ <laughs> ยังไงพ่อหนุ่มคนนี้ สโลใส่ สโลต่อแล้วเข้าไปหวด หนีไปไหนจ๊ะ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 ยังไงล่ะหวดหวดสู้หวดสู้โอ้โอ้โอ้เพื่อนมาหวดสู้หวดสู้อุ้ยแต่ว่าสู้ไม่ไหวดูดดูดดูดอุ้ยโดนยกโดนยกเอื้อ ผมว่าตัวเราไม่ค่อยถึกว่ะถ้ามันไม่ได้หวดมันจะไม่ถึก ผมกำลังมา และผมมาแล้วผมทุบใส่อุ้ยแล้วเราโดนผมกดถึกเรียบร้อยเข้าไปหวด และผมมาไงผมมาผมทุบแล้วผมหวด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 ตายไปแล้วลาก่อยเอาป้อมโดนแล้วหวดหวดโอ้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 เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่ขอตัวก่อนอึบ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 เฮ้ย ผมขาดดูดเลือดผมอยากได้ดูดเลือดกับกระบองเอ้ยกับไอตีไก ช่วยยืดระยะการตีเพราะผมตีสั้นไปหน่อย โอ้โหดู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  ดูดูผมหวดดิและดูดเลือดผมมาแล้วไง ผมว่าผมไหวไอตัวบนว่ะไอที่มันผลักสวยๆเมื่อกี้ ยังไง ยกใส่สโล และหวดหวดไปไหนเอามอบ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 หรอมอบ มอบต้องโดนมอบต้องโดนแล้วผมมีดูดเลือดแล้วผมว่าผมไหวทุกตัวตอนเนี้ยไหวทุกตัว ใครก็ได้หยุดผมที แล้วกดโอ้ยเอาเลือดเด้งเลือดเด้งหวดขอหวดหน่อยขอหวดหน่อยขอหวดหน่อย ขอหวดหน่อยขอหวดหน่อยขอหวดดูดเลือดหน่อยเอ้ย แต่มันบางเนาะมันบางอ่ะมันหวดเก่งจริงแต่มันบาง ขอไปดูดเลือดแป๊บปล่อยเพื่อนบวกไป อ้าวเพื่อนโดนฆ่าเฉย นี่ครับโชว์ solo god ครับ โชว์การ solo god ไม่ใช่ god เขาเรียกว่าอะไรนะหลอดอุ้ย ดูมันดูดเลือดดิดูดิ ดูดิ ดูดิกูสะใจจัดเป็นตัวที่เล่นสะใจมากแล้วเล่นไม่ยากด้วย คือแค่แบบกดแล้วก็หวดแค่นั้น เป็นตัวสมองกล้ามทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมโอ้โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ หวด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 ดูดอะไรดูดดูดผมก็หวดมาเดทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมหวดหวดหวดโอ้ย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  อึ๊บอันตีไป หวดเอาดูดเลือดดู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 ดมาดีมาดีดูดดูดดูด ไปไหนจ๊ะขอหน่อยปึ๊บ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 โอ้โหเราแพ้ซีซีว่ะคนดู เฮ้ยเราตอนนี้เราได้ปืนทำลายล้างแล้วนะครับเฮ้ยอยากรู้ว่าตอนของฟูมันจะโหดขนาดไหนอ่ะ ขอไปโหดหน่อยได้ไหม ไปแล้ว มาอุ้ยแล้วเพื่อนโดน ผมว่าถ้าผมโดนซีซีไม่น่าดีว่ะ ต้องไม่โดนซีซีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนหนีว่ะตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว โอ้ตำรวจไม่ต้องล้อมเพื่อนล้อมไว้หมด อยากซัดว่ะอยากซัดว่ะ หัวได้เปล่าขอหัวได้เปล่า ขอหัวได้เปล่ามาปะล่ามาปะล่า มาปะล่ามาปะล่าอุ้ยอุ้ยเพื่อนโดดเพื่อนโดดโดดสวยโดดสวยขอหัวหน่อยบึ้ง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 เรียบร้อยบึ้ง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 โอ้ยสะใจจัด ตายหมดกวาดเรียบ <laughs> โคตรเถื่อนแต่ว่าเพื่อนจะจบบ้านละ จบบ้านแล้วครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ความเก่งไม่รู้เท่าไหร่แต่ความสะใจนี่เอาไปที่หนึ่งเลย Aulus ครับผม แล้วเกมนี้ผมก็ได้ MVP ด้วยนะครับทำ damage ไป 32% ครับจากการหวดไม่ยั้งของตาลุงถือขวานสนุกดีนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆมีตัวไหนที่แบบสนุกสนุกนะครับแนะนำผมหน่อยนะครับตัวไหนน่าเล่นตัวไหนสนุกสนุกสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Mobile Legends ครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันครับ